ในประเทศที่ปกครองโดยระบบคอมมิวนิสต์นะอย่างประเทศจีนนะประเทศ ยุโรปตะวันออกต่างๆเนี่ยเขาก็มีกฎหมายสูงสุดอาจจะไม่ได้เรียกว่ารัฐธรรมนูญแต่กฎหมายสูงสุดที่ให้อำนาจนะครับประธานาธิบดีหรือพรรคคอมมิวนิสต์นะครับมีอำนาจในการบริหารประเทศได้ โดยไม่มีกฎหมายอื่นมามีอำนาจสูงกว่านะครับกฎหมายเหล่านั้นก็เรียกว่ารัฐธรรมนูญได้นะครับมีความหมายเสมือนเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญในทางกฎหมายนะครับ หมายเอากฎหมายใดก็ได้ นะครับที่เป็นกฎหมายสูงสุดในการ ปกครองประเทศแล้วก็ผู้บริหารหรือผู้ใช้อำนาจรัฐนั้นนะครับสามารถใช้กฎหมายนั้นเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการประเทศก็คือให้อำนาจและหน้าที่ของผู้ปกครองหรือผู้บริหารประเทศบริหารรัฐกฎหมายนั้นก็ ชื่อว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นกฎหมายในเชิงกฎหมายเนี้ยรัฐธรรมนูญมีได้ในประเทศที่ปกครองโดย เผด็จการหรือปกครองโดย คอมมิวนิสต์นะฮะระบบคอมมิวนิสต์ก็มีรัฐธรรมนูญได้กฎหมายใดก็แล้วแต่นะครับที่เป็นกฎหมายสูงที่สุดแล้วก็ให้อำนาจ ให้ผู้บริหารรัฐสามารถดำเนินการบริหารจัดการได้โดยไม่มีกฎหมายอื่น มาอยู่เหนือกว่ากฎหมายนั้นก็ถือว่าเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้รัฐธรรมนูญในเชิงกฎหมายนะครับหมายถึงกฎหมายสูงสุดหรือสูงหลิ่วนะครับโอเคนะครับความหมายที่สองนะที่ท่านศาสตราจารย์ดร.หยุดแสงอุทัยได้ให้ความหมายรัฐธรรมนูญไว้นะครับก็คือรัฐธรรมนูญในทางการเมืองในเชิงการเมือง รัฐธรรมนูญในเชิงการเมืองเนี้ยต้องหมายถึงรัฐธรรมนูญของประเทศที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นนะครับ ถ้าปกครองโดยเผด็จการหรือคอมมิวนิสต์ก็ไม่ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญในเชิงการเมืองอันนี้มีประวัติศาสตร์นะครับในประเทศฝรั่งเศสในประเทศอังกฤษนะครับที่ ให้ ประชาชนนี้เข้าไปมีส่วนร่วม นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญในเชิงการเมืองนะครับในประเทศไทยก็เห็นได้ชัดอย่างเช่นเวลามีการปฏิวัติรัฐประหารแต่ละครั้งนะครับเมื่อกระทำการสำเร็จก็จะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับในสมัย 2550 เอาใกล้ๆนะครับที่ ท่านพลเอกสนธิบุญยรัตกรินนะครับท่านปฏิวัติรัฐบาลของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพระท่านทักษิณชินวัตรนะครับสำเร็จก็จะมีรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะ 2549 อันนี้ก็จะใช้ชั่วคราวเท่านั้น ถ้าถามว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ พึงประสงค์ในทางการเมืองไหม ก็จะบอกว่าไม่พึงประสงค์นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนร่วมจากประชาชนนะครับพอปฏิวัติรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็จะให้ท่านที่มีความรู้ในทางกฎหมายมหาชนในกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ร่างขึ้นมาก่อนครับมาใช้ชั่วคราวก่อนนะครับเพราะปฏิวัติได้ก็ไม่ให้มีรัฐสภานะครับนะยกเลิกนู้นนี้หมดนะครับ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็ถูกยกเลิกไปด้วยเพราะยกเลิกรัฐธรรมนูญนะยกเลิกรัฐธรรมนูญอย่างปฏิวัติ 2549 ก็ยกเลิกรัฐธรรมนูญ 2540 ไปเพราะฉะนั้นเมื่อรัฐธรรมนูญถูกยกเลิกพรบประกอบรัฐธรรมนูญก็ย่อมจะถูกยกเลิกไปด้วยโดยอัตโนมัตินะครับผม เมื่อถูกยกเลิกไปก็จึงต้องมีรัฐธรรมนูญชั่วคราว รัฐธรรมนูญชั่วคราวเนี้ยก็ยังไม่ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญในทางการเมือง นะที่พึงประสงค์ได้จึงต้องทำรัฐธรรมนูญที่ให้ประชาชนเนี้ยได้มีส่วนร่วมโดยการลงประชามติก็ดีนะครับหรือโดยการเลือกสสรก็ดีอันนี้เพื่อให้ยึดโยงกับประชาชนเราจึงมีรัฐธรรมนูญ 50 ถูกไหมครับแล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ นะครับรัฐธรรมนูญ 50 เนี้ยถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญในทางการเมืองนะครับที่พึงประสงค์ครับ หลังจากนั้นเรามีการปฏิวัตินะครับโดย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับใน 2557 นะครับเราก็มีรัฐธรรมนูญ ชั่วคราว 2557 ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็บอกว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้ก็จะต้อง ให้มีรัฐธรรมนูญฉบับถาวร นะก็มีการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์แล้วก็ไม่ผ่านสนช.ใช่ไหมครับแล้วก็ให้ท่าน อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์นะครับยกร่างแล้วก็ผ่านสนช.แล้วก็มีการลงประชามติ นะประชาชนก็ต้องไปมีส่วนร่วมครับต้องยึดโยงกับประชาชน ในที่สุดก็ผ่านประชามติก็เลยมีการตราประกาศเป็นรัฐธรรมนูญ 2560 ใช่ไหมครับที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน